วันนี้คือวันที่ 17 สิงหาคม 2568 ผมมาสรุปข่าวความเคลื่อนไหวสำคัญบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาให้ทุกท่านทราบครับ นายจิรายุ ห่วงทรัพย์ คณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือ สบทก เปิดเผยว่า รัฐบาลเตรียมนำสื่อมวลชนระดับโลก ลงพื้นที่กองกำลังสุรนารีจังหวัดสุรินทร์ในสัปดาห์หน้า เพื่อให้เห็นกับตาว่าพื้นที่ฝั่งไทยได้รับผลกระทบอย่างไรจากการโจมตีด้วยอาวุธหนักของกัมพูชา ทั้งโรงพยาบาล โรงเรียน และพื้นที่พลเรือน จากนั้นสื่อมวลชนจะได้เข้าชมพื้นที่รวบรวมกับระเบิด ที่เจ้าหน้าที่เก็บกู้ได้ โดยศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือ TMAC ก่อนจะพาไปดูการทำลายวัตถุระเบิดที่ตกค้าง ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญของการรุกล้ำอธิปไตยไทยสำหรับกรณีสำนักข่าวกัมพูชารายงานคำกล่าวของนายไมเคิล อัลฟาโร ช่องสหรัฐ ที่อ้างตนเองเป็นผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบขาวของสหรัฐอเมริกา และไลฟ์สดโจมตีประเทศไทยด้วยถ้อยคำรุนแรงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา นายจิรายุยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง เพราะตรวจสอบแล้วพบว่าไมเคิลไม่ได้เป็นผู้สื่อข่าวของทำเนียบขาว และยังมีการแอบอ้างถึงประธานาธิบดีสหรัฐอีกด้วย พร้อมระบุว่า จบข่าวไม่ต้องมาเหยียบแผ่นดินไทยต่อไป ขอบคุณที่ติดตามข่าววันนี้ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่พลาดสรุปข่าวประจำวันครับ